การได้รับวิตามินทุกวันนะครับเป็นเวลาต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานพอสมควร จะทำให้ร่างกายฟื้นฟูประสิทธิภาพระดับเซลล์ เซลล์ของเรานั้น ถ้าเราดูสุดโครงสร้างทางเคมี กระบวนการเผาผลาญสารอาหารนะครับตั้งแต่ผ่านผนังเซลล์เข้าไปเกิดการเปลี่ยนแปลงในระดับนิวเคลียสในระดับไมโตคอนเดรียนะครับถ้าเราย้อนกลับไปเรียนนึกถึงสรีระระดับเซลล์ตั้งแต่เราเรียนอยู่ชั้นประถมหรือระดับแพทย์ก็ชั้นปี 1 ปีที่ 2 จะพบว่าวิตามินต่างๆ แร่ธาตุต่างๆจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ในทางกลับกันครับหากเราขาดสารอาหารและวิตามินแร่ธาตุต่างๆเหล่านี้ การทำงานระดับเซลล์ก็เสื่อมสลายหรือไม่สมประกอบทำให้เมื่อเซลล์ไม่ดี อวัยวะนั้นก็ไม่ดีทำงานได้ไม่ดีนะครับอวัยวะทำงานไม่ดีระบบทั้งระบบก็รวนทั้งระบบนะครับหากเราสามารถได้รับสารอาหารที่เป็นวิตามินและแร่ธาตุรวมทั้งหมดเนี่ยได้มากพอสมควรนะครับโดยทั่วไปก็ประมาณมากกว่า 20-30 ชนิด ในผลิตภัณฑ์ Agel MIN นะครับด้วยเทคโนโลยีของ Gel Suspension Technology ได้รวบรวมวิตามินทั้งหมด 12 ชนิด และแร่ธาตุทั้งหมด 12 ชนิด ซึ่งจำเป็นต่อการทำงานในระบบฟังก์ชันต่างๆ ของร่างกายนะฮะการกินสะดวกทำให้ทั้งร่างกายเนี่ยได้รับเซลล์จากเซลล์ทั้งหมดเนี่ยได้รับสารอาหารอย่างเต็มที่นะครับฟื้นฟูสุขภาพด้วยความรวดเร็วทำให้เราทำงานได้ไม่เหนื่อยนะครับอดทนทำงานได้นานสมองไม่อ่อนล้านะครับแล้วก็สามารถที่จะฟื้นฟูเซลล์ทั้งหมดเนี่ยฟังก์ชันของเซลล์ทั้งหมดได้อย่างดีครับ